ความหมายของยาตามพรบพรบยา สองพันห้าร้อยสิบ หมายถึงวัตถุที่รับรองไว้ในตำรายาที่รัฐมนตรีประกาศ วัตถุที่มุ่งหมายสำหรับใช้ในการวินิจฉัย บำบัด รักษา บรรเทา หรือป้องกันโรค หรือความเจ็บป่วยของมนุษย์หรือสัตว์ วัตถุที่เป็นเภสัชเคมีภัณฑ์ เภสัชเคมีภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูป หรือเภสัชสมุนไพร วัตถุที่มุ่งหมายสำหรับให้เกิดผลแก่สุขภาพ โครงสร้าง หรือการกระทำหน้าที่ใดๆของร่างกายมนุษย์หรือสัตว์ ซึ่งมันจะไม่รวมถึงวัตถุที่มุ่งหมายสำหรับใช้ในการเกษตร การอุตสาหกรรม หรือการอื่นตามที่เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากำหนด ไม่รวมถึงวัตถุที่มุ่งหมายสำหรับใช้เป็นอาหารสำหรับมนุษย์ เครื่องกีฬา เครื่องมือเครื่องใช้ในการส่งเสริมสุขภาพ เครื่องสำอาง เครื่องมือแพทย์ วัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท ยาเสพติดให้โทษ หรือวัตถุอันตราย และก็ไม่รวมถึงวัตถุที่มุ่งหมายสำหรับใช้ในห้องวิทยาศาสตร์ ที่ใช้สำหรับการวิจัย การวิเคราะห์ หรือการชันสูตรโรค ซึ่งมิได้กระทำโดยตรงต่อร่างกายมนุษย์หรือสัตว์ งั้นสรุปแล้วยาก็จะมี keyword ที่ให้พวกเราได้จดจำนะครับ ก็คือยาคือสารหรือสารเคมีที่ออกฤทธิ์ต่อร่างกาย ทำให้มีผลในการป้องกันโรค บำบัด บรรเทา รักษาโรค และบางทีอาจจะช่วยส่งเสริมสุขภาพได้ แหล่งที่มาของยา ยามาได้จากแหล่งธรรมชาติ ได้แก่ พืช สัตว์ แร่ธาตุ มาจากสารกึ่งสังเคราะห์ เช่น มอร์ฟีน เพนิซิลลิน พวกนี้จะมีการผลิตจากสารตั้งต้นและไปสังเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สารประกอบสังเคราะห์เลียนแบบธรรมชาติ พวกนี้จะเป็นการสังเคราะห์เอาสารที่เหมือนกับสารที่อยู่ในธรรมชาติหรืออยู่ในร่างกายของมนุษย์ และนำมาใช้เป็นยานั่นเอง แหล่งอีกที่หนึ่งก็คือเทคโนโลยีชีวภาพ พวกนี้ก็จะอาศัยเทคโนโลยีชีวภาพ อย่างเช่นพวกวัคซีน ฮอร์โมน แล้วก็ผลิตออกมานะครับ